คู่ต่อสู้ไม่ได้ต้องการแย่งบอลจากเรานะครับ เขาต้องการแย่งความคิดจากเราที่มีต่อลูกบอล เวลาที่หลายคนนะครับ โดนดักทางบอล โดนอ่าน อ่านทางบอล โดนตัดเกม โดนแบบ นอกว่าแบบ อยู่ดีๆคู่ต่อสู้มาตัดบอลเรามาแย่งบอลเราได้เฉยเลย มันเหมือนกับว่าเราคิดช้าทำช้าไม่เลย ไม่เลยนะครับ เราไม่ได้คิดช้าทำช้า เราทำเร็วที่สุดของเราแล้ว แต่นะครับ เขาอ่านความคิดของเราออก เขาเห็นเราทำท่าจะได้บอล เห็นเรายืนตรงนั้น หรือเห็นเราได้บอลปั๊บ เขารู้เรื่องเลย เขารู้เลยว่าเราจะทำอะไรได้บ้าง เขาก็อะไร แอบซ่อน ไม่ให้อยู่ที่ที่เรามองเห็นถนัด แล้วก็อะไรครับ แล้วก็เมื่อเราทำท่าจะเลี้ยงบอลส่งบอลปุ๊บปั๊บอะไร เลือกทิศทางการเล่น เขาก็วิ่งไปตัดอย่างรวดเร็ว เมื่อเขารู้ความคิดเรา เขาก็รู้แล้วว่าเราจะทำอะไรต่อไป ถูกไหม หรือเขาเห็นแค่ท่าทางร่างกายเรา รูปแบบในการรับบอล รูปแบบในการที่เล่นของเราอ่ะ เขาก็รู้แล้วว่าเขาจะแย่งบอลเรายังไง เขาจะสกัดบอลเรายังไง เขาจะเลี้ยงหลบไปเรายังไง มันเหมือนกับว่าเราเลี้ยงไปข้างหน้า เลี้ยงบอลไปข้างหน้านะครับ แล้วเราอ่ะเจอคู่ต่อสู้ถูกไหม ทีเนี้ยคู่ต่อสู้คนเนี้ยเขาก็รู้ไงว่าเราต้องเลี้ยงไปข้างหน้า เขาเป็นไงครับ ยึกยักหลอก หลอกเข้าบอลเรา ทำให้เราเสียจังหวะ ทำให้เราคิดว่า เฮ้ย คู่ต่อสู้จะเข้า เฮ้ย หลบก่อน พอเราหลบแตะไปด้านใดด้านหนึ่ง คู่ต่อสู้จิ้มบอล เอาตัวบัง โดนแย่ง เขารู้ความคิดเรา เขารู้วิธีการที่จะแบบ แย่งความคิดที่เรามีต่อลูกบอลไป หลังจากเขาแย่งความคิดเราไป ทุกครั้งที่เราเล่นบอลได้บอล เขาก็จะแย่งบอลเราได้ ซ้ำๆ สกัดบอลเราได้ซ้ำๆ เลี้ยงหลบเราได้ซ้ำๆ เพราะเขารู้อยู่แล้วนี่ แบบ อ่า เจอเราใช่ไหม โยกหลอกนิดเดียว เนี่ย โยกซ้าย โยกขวา หลอกนิดเดียว หลงทางแตะลอดขาแล้ว โอ้ มาอย่างงี้ใช่ไหม อ๋อ วันนี้แตะลอดขาง่าย เดี๋ยวแตะเข้ามา พออะไร พอเราเข้ามาปุ๊บเขาจะแตะลอดขาเราอะ เรารู้ตัวปะ ผมถึงบอกนะว่า มันเป็นอะไรที่ เกี่ยวข้องกับความคิด มันไม่ใช่แค่แบบเราวิ่งเข้าไปแย่งเขาหรือเลี้ยงหลบเขาอย่างเดียว เราต้องเตรียมตัวด้านความคิดด้วยว่าเฮ้ย ถ้าคู่ต่อสู้เขารู้ความคิดเรา ถ้าถ้าคู่ต่อสู้เขารู้ว่าเราจะทำอย่างเงี้ย เราทำไง เราได้เตรียมการฝึกมาไหม เห็นไหมครับ ผมถึงแนะนำเรื่องทิศทางแปดทิศทางไง เพราะว่าคู่ต่อสู้แบบว่าไง อ่านทางเราจะเข้าตรงนี้อย่างงั้นอย่างงี้ เป็นไงครับ เลือกอีกทิศทางหนึ่ง ง่ายๆอ่ะ แบบเราโดนแย่งบ่อยใช่ไหม อ่า เราลองได้บอลนะครับ ได้บอลคู่ต่อสู้ข้างหน้าเราลองล็อกบอลกลับหลัง เออ ล็อกบอลกลับหลัง แล้วก็แตะออกข้าง เชื่อป่ะ มันก็จะหลบได้ง่ายๆเลย หรืออะไรครับ เราโดนอะไร เราโดนคู่ต่อสู้ เลี้ยงบอลมาหาเราถูกไหม เราทำไง เรารู้ว่าโอ้เนี่ยคนเนี้ยพอได้บอลแล้วเลี้ยงบอลนะเขาไม่จะแตะออกขวา เขาไม่จะสับเราก่อนเขาจะทำอย่างนี้เป็นไงครับ เราก็เข้าบอลไปเหมือนเดิมแต่นะครับ แต่เราหาจังหวะที่แย่งบอล จิ้มบอลออก ในทิศทางด้านขวาของเขา สกัดบอลทิ้งอย่างเงี้ย แล้วเราก็เป็นไงครับเราก็จะได้บอลง่ายๆ แต่มันจะมีกรณีที่แบบคู่ต่อสู้มีไหวพริบนะครับแบบพลิกแพลงไปมาเปลี่ยนแปลงเร็วอย่างเงี้ย อันนี้นะครับอันนี้ ผมแนะนำเลยนะว่า ถ้าเราเห็นเขาจะได้บอล นะเห็นเขาทำท่าจะได้บอลแน่ๆเพื่อเขาจะส่งบอลให้คนนี้แน่ๆเราวิ่งตัดบอลได้แล้วนะครับ เอาเราแบบว่า ใครก็ได้เลี้ยงผ่านเราเลี้ยงผ่านทีมเราแต่คนเนี้ย ต้องเลี้ยงไม่ผ่านทีมเราต้องเลี้ยงไม่ผ่านตัวเรา เพราะถ้าไม่เข้าบอลคนนี้ไม่แบบจัดการคนนี้ก่อนคนนี้คือตัวทำเกมคือ คือแบบ คีย์แมนสำคัญอะตัวสำคัญของทีมนี้อย่างเงี้ย ถ้าเราจัดการได้เป็นไงโหได้บอลตัดบอลได้ตลอดเป็นไงครับเขาก็เป็นไง โอกาสในการเล่นเกมรุกก็น้อยลง และเชื่อผมเขาก็จะวิ่งหลอกทำแบบทำให้เราสับสนเพิ่มผู้เล่นให้เพื่อนเขาเพิ่มมาแบบให้เขาเปิดที่ว่างสุดท้ายคืออะไรป่ะ เขาทำให้เราสับสนและให้เราจับทางไม่ถูก แล้วเขาวิ่งไปในจุดที่เรามองไม่เห็น แล้วก็สุดท้ายคือเราหันมาเฮ้ยคนนี้ได้บอลอีกแล้วยิงเลย เขายิงเข้าประตูเราอย่างเงี้ย ดังนั้นถ้าเจอกรณีนี้เนี่ยผมแนะนำเลยนะครับ ให้เพื่อนเรามาซ้อนไว้หนึ่งคน โอเคนะครับ ต้องให้เพื่อนเราซ้อนไว้ตลอดเลยนะครับไม่งั้นหลุด ดังนั้น นี่ก็เป็น ตัวอย่างนะว่า เวลาที่คู่ต่อสู้จะแย่งบอลจากเราอะหรือจะแบบ เราจะแย่งบอลจากคู่ต่อสู้อะ เขาอะจะพยายามแย่งความคิดจากเรา ในขณะเดียวกันเราก็ต้องพยายามแย่งความคิดจากเขา แย่งก่อนเลยนะว่าเฮ้ยเห็นอย่างนี้ทรงนี้อ่ารู้แล้ว เดี๋ยวเขาจะทำอย่างนี้แน่นอน ต้องรู้ความคิดเขาอย่างนี้ก่อนนะครับแล้วค่อยอะไรครับ แล้วค่อยที่จะ แสดงออกทางร่างกายวิ่งไปแย่งบอลสกัดบอลเลี้ยงหลบอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็อะไรครับเราจะต้องมีความคิดที่หลากหลายใช้ทิศทางที่หลากหลายในการเล่นเขาจะได้จับทางเราไม่ถูก จับความคิดเราไม่ถูกเรามีหลายความคิดเนี่ยเขาก็จับความคิดอันนี้ไปเออ เขาคิดเขาคิดว่าอะไรเขาคิดว่าเราจะเล่นอย่างนี้ไม่เราเล่นทางนี้เป็นไงครับอ่าคู่ต่อสู้งง เฮ้ยทำไมคนนี้อย่างนี้คิดว่าจะทำอย่างนี้เออทำไมทำอย่างนี้ ทำไมถึงรอดทำไมถึงแบบ ไวจังอะไรอย่างเงี้ย เพราะอะไรเพราะเรารู้ทาง เรามีความคิดที่หลากหลาย ผมถึงให้ความสำคัญกับทิศทางไปทิศทางนะครับ ดังนั้นนะครับ ใครนะครับที่เจอคู่ต่อสู้ เตรียมความคิด เพื่อที่จะเอาชนะคู่ต่อสู้ด้วยนะครับ ความคิดที่เราจะเอาชนะคู่ต่อสู้ ในหลายๆวิธี โอเคป่ะ?